ออสเตรเลียต้องการแรงงานที่มีคุณสมบัติสูงนะคะ ก็คือต้องได้ภาษาอังกฤษ 4.5 ขึ้นไปนะคะ แล้วรัฐบาล ของไทยก็กำลังอยู่ในช่วง การเจรจาต่อรองให้ลดระดับความรู้ของภาษาอังกฤษลงมาหน่อยอะไรประมาณนี้นะคะ บริษัทเอกชนนะคะ จะเปิดรับสมัคร คนงานไปทำงานต่างประเทศนะคะ เขาก็ต้องสมัครผ่านกรมการจัดหางานและ ประชาสัมพันธ์ตำแหน่งงานผ่านเว็บไซต์ กรมการจัดหางานนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาเจอกับช่องอีสานต่างแดนสะใภ้ Aussie อีกแล้วนะคะ วันนี้มีข่าวนะคะ เกี่ยวกับ รัฐมนตรีกระทรวงแรงงานออกมาเตือน เกี่ยวกับวีซ่าเกษตรนะคะ แล้วก็พร้อมข่าวคราวต่างๆของวีซ่าที่ รัฐบาลไทย ให้ข้อมูลมานะคะ ค่ะ แต่ก่อนที่เราจะมาฟังข่าวนะคะ ก็ฝากทุกคนนะคะ ช่วยเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปค่ะ ค่ะ มาฟังข่าวกันเลยนะคะ ขออนุญาตอ่านนะคะ ก็คือ ยังไงอะ อยากให้มันละเอียดนะคะ ก็เลยจะขออนุญาตอ่านวันนี้ก็คือ รัฐมนตรีกระทรวงแรงงานนะคะ เตือนวีซ่าเกษตรออสเตรเลียนะคะ ยังไม่ออกระวังถูกหลอกให้ วางมัดจำให้อะไรอย่างนี้นะคะ รัฐมนตรีกระทรวงแรงงานนะคะ ออกโรง เตือนถึงกรณี แอบอ้าง นะคะ จ้างไปทำงานเกษตรที่ออสเตรเลียนะคะ เนื่องจากขณะนี้นะคะ วีซ่าตัวนี้นะยังอยู่ในการ ตกลงเจรจาระหว่างรัฐบาลนะคะ วีซ่าตัวนี้ยังไม่ออกนะคะ แล้ว รัฐมนตรีกระทรวง แรงงานนะคะนายสุชาติชมกลิ่นยังบอกว่ากระทรวงแรงงาน โดยกรมการจัดหางานและทางการออสเตรเลียนะคะ มีการหารือในประเด็นการเดินทางไปทำงาน ในออสเตรเลียอย่างถูกต้องตามกฎหมาย และพิจารณานะคะร่างบันทึกความเข้าใจระหว่าง รัฐบาลออสเตรเลียและรัฐบาลไทยอยู่นะคะ คือ ในการสนับสนุน ให้ประชาชนเข้าร่วมโครงการ วีซ่าแรงงานเกษตรออสเตรเลียนะคะ แล้วก็ตอนนี้นะคะอยู่ระหว่างการเตรียมการนะคะยังไม่ได้ข้อสรุปนะคะเพราะออสเตรเลียต้องการแรงงานที่มีคุณสมบัติสูงนะคะก็คือต้องได้ภาษาอังกฤษ 4.5 ขึ้นไปนะคะแล้วรัฐบาล ของไทยก็กำลังอยู่ในช่วง การเจรจาต่อรองให้ลดระดับความรู้ของภาษาอังกฤษลงมาหน่อยอะไรประมาณนี้นะคะ แต่จริงๆนะคะถ้าจะให้3 ไอ 4.5 นี่คือระดับทำงานออฟฟิศเลยขนาดตัวสาวอีสานเองอยู่ที่นี่มา 5 ปีแล้วแล้วก็ ทุกวันนี้ยังไปเรียนภาษาอยู่วันนี้ก็ไปเรียนภาษานะคะยังไม่ได้ 4.5 เลยค่ะ แต่ก็ใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ได้นะคะเปิดร้านนวดเองได้ทำงานกับฝรั่งได้สื่อสารกับทุกคนได้สื่อสารกับครูได้ ไม่จำเป็นต้อง 4.5 นะคะยังใช้ชีวิตเอาตัวรอดสามารถหางานทำงานที่นี่ได้นะคะ แล้วก็เขาบอกว่า แล้วก็รัฐมนตรีกระทรวงแรงงานนะคะ กล่าวว่านาย ประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและนาย พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณนะคะรองนายกรัฐมนตรีซึ่งกำกับดูแลกระทรวงแรงงานห่วงใยแรงงานไทยนะคะที่ต้องการ ไปทำงานเกษตรในออสเตรเลีย หลังทราบว่ามีนายหน้าระบาดมีการ อ้างว่าทำวีซ่าเกษตรได้แล้วหลอกให้คนวางมัดจำจ่ายค่าดำเนินการอะไรไปก่อนทั้งที่ยังไม่มีการอนุมัตินะคะแล้วก็เอาการประชุมของอธิบดีกรมจัดหางานของไทยกับรองอธิบดีกรมการเกษตรออสเตรเลียมาอ้างอิงเพื่อเป็นทำให้น่าเชื่อถือแต่จริงๆแล้ว การตกลง ยังไม่เสร็จสิ้นนะคะเพราะฉะนั้นก็คือ อย่าเพิ่งวางมัดจำอย่าเพิ่งใจร้อนอย่าเพิ่งกลัวตัวเองจะไม่ได้มานะคะ ถ้าสมมุติว่าคุณวางไปแล้วคุณจะ สมมุติโอเค ออสเตรเลียไม่ยอมรับที่จะให้คนที่ภาษาอังกฤษต่ำกว่า 4.5 เข้าแล้วตัวคุณวางเงินไปแล้ว คุณภาษาอังกฤษของคุณไม่ได้ 4.5 คุณจะทำยังไงคุณจะขอเงินมัดจำขอเงินทุกสิ่งอย่างที่วางไปแล้วคืนได้ไหม เขาไม่ให้คุณคืนแน่นอนเพราะฉะนั้นใจเย็นๆค่ะทุกคนใจเย็นๆรอฟังข่าวก่อนถ้าสมมุติเขารับสมัครรับจริงๆ คุณ ค่อยมา ทำเรื่องทีหลังตอนที่วีซ่าอนุมัติแล้วยังทันค่ะไม่สายเกินไปค่ะ นายไพโรจน์โชติเสถียรนะคะ อธิบดีกรมจัดหางานกล่าวว่านะคะกรมการจัดหางาน ขอย้ำเตือนประชาชนและบุคคลทั่วไปที่สนใจไปทำงานในออสเตรเลีย ให้ทราบขณะนี้นะคะกรมการจัดหางานอยู่ระหว่างเจรจากับรัฐบาลออสเตรเลีย เกี่ยวกับรายละเอียดและเงื่อนไขต่างๆ ของโครงการวีซ่า แรงงานเกษตรออสเตรเลียนะคะ ซึ่งเมื่อเจรจา มีข้อยุติแล้วนะคะกรมการจัดหางานและ กรมการจัดหางานจะมีการประชาสัมพันธ์ให้รับทราบทั่วกันนะคะ สำหรับการจัดส่งแรงงานไปทำงานเกษตรในออสเตรเลียนั้นนะคะ สามารถดำเนินการได้ด้วยวิธีการเดินทางไปทำงานต่างประเทศอย่างถูกต้องตามกฎหมาย 5 วิธีนะคะ ก็คือกรมการจัดหางานเป็นผู้จัดส่ง อันนี้คือ1นะคะ 2 บริษัทจัดหางานจัดส่งนะคะ 3 นายจ้างในประเทศไทยพาลูกจ้างของตนไปทำงานที่ต่างประเทศนะคะ แล้วก็ 4 นายจ้างในประเทศไทยส่งลูกจ้างของตนไปฝึกงานที่ต่างประเทศ แล้วก็ 5 นายจ้าง5 คนหางานแจ้งการเดินทางไปทำงานต่างประเทศด้วยตัวเองก็คือสมัครไปเองนั่นเองนะคะ แล้วก็ซึ่ง กรมการจัดหางานนะคะได้มีหนังสือ แจ้งให้ภาคเอกชนนะคะ เตรียมพร้อมเบื้องต้น สำหรับการดำเนินการจัดส่งแรงงานไปทำงานภาคเกษตรในออสเตรเลียนะคะ อย่างไรก็ตามนะคะสำหรับกรณี การจัดส่งแรงงานไทยไปทำงานต่างประเทศนะคะ โดยภาคเอกชนจะต้องได้รับอนุญาต ให้รับสมัครงาน โดยกรมการจัดหางานก็คือเน้นเลยนะคะว่าเขาจะถ้า บริษัทเอกชนนะคะ จะเปิดรับสมัคร คนงานไปทำงานต่างประเทศนะคะเขาก็ต้องสมัครผ่านกรมการจัดหางานและ ประชาสัมพันธ์ตำแหน่งงานผ่านเว็บไซต์กรมการจัดหางานนะคะ ก็คือ กรมการจัดหางานของไทยก็ประกาศออกมาแล้วคือ ว่าเราต้องเข้าไปสมัครในเว็บไซต์นะคะ เพราะฉะนั้นคนที่มองหาเอเจนต์อยู่ก็รอก่อนใจเย็นๆนะคะ ใจเย็นๆก่อนเนาะ อันนี้คือเป็นข่าว ของไทยนะคะ ที่รัฐมนตรี กระทรวงแรงงานให้สัมภาษณ์ไว้นะคะ ค่ะแล้วทีนี้ก็คือ อันนี้รัฐมนตรี กระทรวง แรงงานเป็นคนพูดเองว่า รัฐบาลออสเตรเลีย เป็นคน
Require.
ขอมาเองว่าจะต้องภาษาอังกฤษต้อง 4.5 เพราะฉะนั้นก็แน่ชัดแล้วแหละว่ามันคือความจริงเนาะแต่ดูซิว่าเขาจะต่อรองกันให้เหลือลงมาเท่าไหร่ แต่สำหรับตอนนี้ก็ ฝากทุกคนนะคะ สิ่งที่ต้องทำต้องเตรียมตัวคือไม่ต้องถามแล้วว่าต้องเตรียมอะไรมั่งต้องเตรียมอะไรมั่งตอนนี้คืออย่างเดียวเลยที่ต้องเตรียม ก่อนคือภาษาอังกฤษ ถ้าตอนนี้ถ้าใครถามสาวอีสานว่าต้องเตรียมอะไร ตอนนี้สาวอีสานก็จะให้คำตอบอย่างเดียวคือ เรียนรู้ภาษาอังกฤษนะคะ ค่ะแล้วก็หวังว่าคลิปนี้นะคะ จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ ก็ฝาก เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะให้ความรู้นะคะ วันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะคะ แล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ